สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนพิมพ์เป็นแบบ มีแบบ พิมพ์แบบนี้นะคะ นี่นะแบบแรกนะคะทุกคนกดมาตรงนี้ก็คือแบบ กดค้นหาตรงนี้เลยนะ เนี่ยโอ้ยอันนี้ไงที่พี่ดาวน์โหลด อ่ะนี่นะมันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะให้ทุกคนแบบกดเลือกกันเอาเองเลยนะในซูโกะก็มี เชตีฟ TikTok อะไรก็ว่ากันไปเลยจ้า แบบเนี้ยนี่ก็แบบมี หมด นั่นนี่แบบรูปหน้าคนแบบชิโนบุก็มีนะนี่ชิโนบุแบบเขาจะแบบประกอบให้เราเร็วแบบเต็มที่เลยจ้าเราแล้วก็แบบส่งให้ใครก็ได้ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบผู้คุมใช่ป่ะ เนี่ยผู้คุมจริงด้วยไม่เขียนว่า Squid Game อยู่ Squid ก็คือปลาหมึก พี่รู้พี่จำได้ นี่มันฉลาด <laughs> โอเคนะวงกลม แล้วก็ต่อไปนะ คือแบบกดแบบเร็วๆนะมีแบบ แคลจูโร่ มาริโอ คีปเปอร์เทียนที ก็อีกหลายตัวที่เรายังไม่รู้จักกันนะคะ โอเคก็คือแบบมีหลายตัวเลยบางตัวพี่ก็แบบไม่รู้จักคือแบบ อันนี้ก็มีซอมบี้ด้วยโอ้โห สควิดแกมปลาหมึกก็ว่ากันไปนะคะ เป็นแบบโอ้สวยงามมากเวอร์เขา นี่ก็พี่จะพิมพ์สักประมาณตรงนี้ว่า อันนี้พี่เห็นคนพิมพ์ บ่อยมากที่สุดแล้วนะ มาอ่านเมนต์เนี่ย เนี่ยพี่เห็นคนพิมพ์บ่อยมาก นะคะใน TikTok นะ
ไม่มีใครรักพี่ฉัน
เนี่ยคือแบบเราแบบไม่ต้องแบบเสียเวลาสร้างเองเลยโคตรดีนะ แบบไม่ต้องแบบไปเสียเวลาแบบสร้างทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรมากมายนะครับผม โอเคนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะพี่อัดเกิน4 นาทีกว่าๆไม่ได้ไม่อย่างนั้นแล้วก็คือแบบมันจะตัดไปเองเพราะว่าข้อมูลพี่เต็มนะขอโทษด้วยที่แบบในคลิปแบบสอนสำหรับทำแป้นพิมพ์คือแบบพี่ไม่ได้ bye bye นะต้องขอโทษจริงๆครับมันแบบตัดไปเองเลยตอนนั้นไม่รู้มันจะตัดไปแบบนั้นอะ ไม่รู้ว่าแบบมันจะตัดตอน4 นาทีกว่าๆนะคะ โอเคนะก็จะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าเกิดมันตัดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะแบบพี่ต้องแบบห้ามอะไรจริงๆอะ ไม่งั้นแล้วก็มันจะตัดไปเองเลยจ้ะ หุยดูเสร็จแล้วคนแบบนี่แบบปืนพร้อมจะยิง คืออันนี้พี่ไปโหลด Squid Game มา ไม่ต้องถามนะว่าโหลดจากที่ไหนเออ เฮ้ยมีเกมน้ำตาลมีดึงเชือกมีแบบ ลูกแก้วนะคะก็มีแบบ Let's go ในการ ต่อยอ๋อเป็นแบบด่านต่อสู้แบบไล่ๆกันไล่ นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เกมเนี่ยที่เขาโยนกันเป็นแบบ บัตรนะ จะเป็นแบบโอ้หัวหน้าดูดีนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวกันนะคะบ๊ายบาย